นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ เลขาธิการ กสทช.กล่าวถึงกรณีที่นายสุริยะสาย กัตตศิลา ผู้ประสานงานกลุ่มกรีน เป็นตัวแทนมายื่นหนังสือถึงสำนักงาน กสทช.ให้มีมาตรการตรวจสอบเอกชนที่เปิดให้บริการ สามจี และกรณีการกำหนดวันหมดอายุบัตรเติมเงินว่าด้วยสำนักงาน กสทช.ยินดีที่นายสุริยะสาย กัตตศิลา และกลุ่มกรีน ติดตามตรวจสอบเรื่องอัตราค่าบริการ สามจี ใหม่ และกรณีการกำหนดวันหมดอายุบัตรเติมเงินของผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแนวร่วมในการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวกับ กสทช.และสำนักงาน กสทช.ด้วยจุดประสงค์เดียวกันในการคุ้มครองผลประโยชน์ของประชาชน โดยนายฐากรย้ำว่าภาพรวมจะเป็นวิธีใดก็ตาม ประชาชนจะต้องได้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ สามจี บนคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ในอัตราค่าบริการที่ถูกลงไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการส่งเสริมการขาย ทั้งนี้หากผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งสามรายไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่เพื่อกิจการโทรคมนาคมและเงื่อนไขใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่สามที่กำหนดแนวทางการตรวจสอบและกำกับดูแลอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขใบอนุญาตดังกล่าวสำนักงาน กสทช.ก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันที